ครับท่านผู้ชมครับ
ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้บ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชมตามหาพ่อค้าแม่ขายพี่น้องชาวลาวนะครับ
บ่าวบึงกาฬจะพาท่านผู้ชม ไปตามหา ว่า
พ่อค้าแม่ขาย
เขาเปิด ด่านแล้วพี่น้องชาวลาวเขามา
พี่น้องชาวลาวนะครับว่าเขามาค้าขายกันหรือยังนะครับ
หาขายกันหรือยัง
แล้วบ่าว
หลังจากที่
ที่การจะพาท่านผู้ชม
ตลาดไทยลาวแล้วก็เปิด
ตามหา พ่อค้าแม่ขายชาว
ตาม
ลาวนะครับ
ที่ เขามาแล้วหรือยังนะครับมาไปกับบ่าวบึงกาฬเลยครับท่านผู้ชมจังหวัด
เขา
วันนี้คนแน่นนะครับรู้สึกว่าคนจะแน่นเป็นพิเศษเลย คนเยอะนะวันนี้ ตลาดสองฝั่งโขงตลาด ไทยลาวเนี่ยนะครับท่านผู้ชมทั้งรถทั้งคนเยอะแยะไปหมดเลยโอ้ จริงๆแล้วบ่าวบึงกาฬก็รู้แล้วล่ะนะครับท่านผู้ชมว่า พี่น้องชาวลาว พ่อค้าแม่ขายมา ข้ามมาค้าขาย เหมือนเดิมแล้วนะครับหลังจากที่ด่านพรมแดนเปิด มา ก็กลับมาค้าขายเหมือนเดิมนะครับ ก่อนหน้านี้วันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เปิดโน่นนะครับที่ด่านพรมแดน ที่ไหนรัตนวาปีนะครับบ้านพลแพงอันนั้นตลาดลาวจริงๆนะครับท่านผู้ชมนั้นก็คนเยอะเหมือนกันนะครับเปิดอาทิตย์ที่แล้วนะครับสำหรับตลาดไทยลาว ที่รัตนวาปีจังหวัดหนองคายนะครับ บ้านเรา ก็ เพิ่งมานะครับเพิ่งมาวันนี้เองนะครับเพิ่งจะมาค้าขายวันนี้เองนะครับ อันนี้นะครับ <laughs> ที่มีกองอะไรติต่อมีอะไรอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมก็พี่น้องชาวลาวเรานะครับมาค้าขาย ของก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับมาค้าขายไม่รู้จะ พอค่าเรือหรือเปล่าไม่รู้นะครับค่าเรือก็แพงแพงนะครับน้ำมันก็แพงด้วยนะครับนี่นะครับเจ้านี้ เห็นทักทายกันอยู่นะครับว่า สบายดีไหมไปหลายปี <laughs> ว่าอย่างนี้เห็นพ่อค้าแม่ขายเขาทักทายกันอยู่นะครับคนนี้นะครับ ป้าคนนี้นะครับที่นั่งกับคนเสื้อแดงเนี่ยนะครับ
เดี๋ยวไปซื้อน้ำเงินก่อน
นี่ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมีเสียงสัมภาษณ์ด้วยนะครับ
อ้วนได้อ้วนได้
ก็เริ่มมาขายกันแล้วเนาะ มาขายกันแล้ว อันนี้ก็แมนบอกคนลาวแมนบอกบ่แมน
แม่นค่ะเขาอยู่พี่เขาอยู่พี่
อ๋อ
เอาลายเป็นไดอยู่นี่ 5 บาทเท่านั้นแหละ บ่ได้กินนะคะเดี๋ยว ถ้าบ่มีหมอแพทย์ก็ไปนอนน้ำสะก่อนเด้อ ว่า
ก็บ่าวบึงกาฬได้สอบถามเขาแล้วนะครับ ว่าเขามากันเยอะไหมก็บอกว่ามาเยอะอยู่ แต่ว่าไม่ได้รวมกันขายนะครับ ไปขายกันคนละที่เนื่องจากว่าสินค้ามันคนละแบบก็เลยไป คนละ จุดนะครับสำหรับมาวางขายตรงนี้นะ จุดของใครของมันนะครับ สินค้าก็ไม่ปนเปกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่า จุดของใครของมัน หรือว่าทางเทศบาลเขาจัดให้ก็ไม่รู้นะครับ ก็บอกว่ามาหลายคนอยู่ว่าอย่างนี้นะครับ ก็มา ข้ามโขงมานะครับไม่รู้จะพอค่าเรือหรือเปล่าว่าอย่างนี้นะครับ เอาแรกๆก็ว่ากันไปก่อนอันนี้ก็ลาวนะครับท่านผู้ชมตรงนี้มุมนี้ก็ มาจากฝั่งลาวเหมือนกันนะครับ ว่าอย่างนี้นะ สอบถามแล้วเมื่อกี้ฝั่งตรงนี้ก็ว่า ก็บอกว่ามาจากประเทศลาวนะครับ
ปวดหลังปวดขาปวดหัวเข่าทาแล้วเดินสบายปวดต้นคอปวดสันหลัง
หลังจาก
กระดูกทับเส้นเส้นทับกระดูก
พูดคุยกับแม่ค้าฝั่งลาวแล้วเราก็เดิน
ปวดตามข้อแขนขา
ตลาดต่อนะครับท่านผู้ชม
ข้อมือข้อเท้า
ก็คงจะไม่ไปหาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมก็เพียงแต่รู้ว่า
ปวดหัวเข่า ทาแล้วดีจริงๆ
พ่อค้าแม่ขายจากฝั่งประเทศลาวเข้ามาค้าขาย
แต่ไม่ชอบทา แล้ว นะคะ การทาน้ำมัน
กับเราแล้วที่ตลาดสองฝั่งโขงหรือตลาดไทยลาวนะครับ
ต่างๆในตัว
มาเรียบร้อยนะครับข้ามมา
บาง
คงเป็นวันแรกนะครับ ต่อไปก็ดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับท่าน
ไร่สวน
โอ้ทีนี้ก็ยาวเลยนะครับคงไม่ปิดอีกแล้วนะพรมแดนนะครับ
แล้ว
ตลาดวันนี้ก็คนก็เยอะอยู่นะครับคนก็เยอะพอสมควร
จนเดินสบายสันหลังก็ยอก ปวดต้นคอปวดตามเส้นปวดประสาท
ก็มาแล้วนะครับท่านผู้ชมพี่น้องชาวลาวพ่อค้าแม่ค้าจากฝั่งประเทศลาวข้ามมาค้าขาย ตามปกติแล้วนะครับ หลังจากพรมแดนเปิดก็อยากจะให้เป็นแบบนั้นนะครับไปมาหาสู่กันจะได้สะดวกสบายหน่อยนะครับท่านผู้ชม หลังจากที่ปิดไปเกือบ3 ปีนะครับ ตรงนี้ตลาดที่ตรงนี้ไม่มี พ่อค้าแม่ขายจากฝั่งลาวมา กับคนนะครับ วันนี้วันแรกนะครับ ก็มาเปิด ตลาดกันนะครับสำหรับพ่อค้าแม่ขายจากฝั่งลาวนะ แต่เราก็เปิดมาตลอดนะครับไม่ได้ปิดตั้งแต่ทีนะครับ ตลาด สองฝั่งโขงหรือตลาดไทยลาวตรงนี้นะครับ มาทุก อังคารนะครับ แล้วก็วันศุกร์อาทิตย์หนึ่งมี2วันนะครับสำหรับตลาดไทยลาวตรงนี้นะครับ เปิดเมื่อไหร่คนก็มาเดินชมวันนั้นนะครับท่านผู้ชม พ่อค้าก็ต้องคู่กับลูกค้านะครับท่านผู้ชมถ้าไม่มีลูกค้าเขาก็ไม่มาขายนะครับถ้าเปิดแล้วเขาบอกว่าก็ต้องได้ขายแต่ได้น้อยได้มากก็ว่าอีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถ้าเปิดแล้วก็ต้องมีได้กำไรนิดๆหน่อยๆก็มานะครับสำหรับพ่อค้าแม่ขายนะ ก็สรุปนะครับท่านผู้ชมตลาดไทยลาวสองฝั่งโขงก็กลับคืนมาเหมือนเดิมพี่น้องชาวลาวก็กลับมาค้าขายเหมือนเดิมนะครับหลังจากด่านพรมแดนเปิด ถ้าใครอยากจะมาจับจ่ายซื้อของฝากจากพี่น้องชาวลาวก็มานะครับท่านผู้ชม ตลาดไทยลาว ลาวก็ข้ามมาค้าขายแล้ว คลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชม ไว้พบกันคลิปหน้า